การแต่งตั้งคุณศุภจี สุธรรมพันธ์ หรือคุณแต๋มให้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถือเป็นข่าวที่น่าสนใจ และเป็นการตัดสินใจที่สะท้อนถึงทิศทางการนำคนจากภายนอกวงการการเมือง เข้ามารับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาล ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ด้วยความสำเร็จในวงการธุรกิจ และประสบการณ์ที่ยาวนานในหลายสาขาอาชีพ ที่สามารถสร้างความเชื่อมั่น ให้กับทุกภาคส่วนของสังคมและธุรกิจไทย คุณศุภจีเกิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี โดยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และในระดับปริญญาโท ในสาขาบริหารธุรกิจการเงิน จากมหาวิทยาลัยนอร์ทรอปในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังได้ผ่านการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารและกรรมการระดับสูง หลายหลักสูตร จึงทำให้เธอมีความเชี่ยวชาญในการบริหารธุรกิจ และการเงินระหว่างประเทศเป็นอย่างดี เส้นทางอาชีพของคุณศุภจีมีความโดดเด่นและเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเริ่มจากการสร้างประวัติศาสตร์ที่บริษัท ไอ บี เอ็ม และต่อมาเป็นผู้นำในธุรกิจดาวเทียมที่ไทยคม นอกจากนี้คุณศุภจียังมีบทบาทสำคัญในการพลิกโฉมเครือโรงแรมดุสิตธานี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวงการธุรกิจ ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เป็นการสะท้อนถึงทักษะความเป็นผู้นำ ความสามารถในการพัฒนาธุรกิจ ศักยภาพของคุณศุภจีไม่เพียงแค่ในวงการธุรกิจเท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายไปในหลายวงการ โดยเฉพาะในภาคการเงินและการผลิตของประเทศไทย เครือข่ายของเธอครอบคลุมไปถึงสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่างธนาคารกสิกรไทย และภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่น เอส ซี จี Packaging ซึ่งทำให้คุณศุภจีเข้าใจกลไกการเงิน และการผลิตของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การเป็นกรรมการอิสระในหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ ยังทำให้เธอได้รับความไว้วางใจจากภาคธุรกิจในระดับสูง การรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถือเป็นความท้าทายใหม่สำหรับคุณศุภจี เนื่องจากการบริหารภาครัฐมีข้อจำกัดในด้านเวลา โดยรัฐบาลของนายอนุทิน มีระยะเวลาบริหารงานเพียง สี่ เดือน ก่อนการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายและต่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด การแต่งตั้งคุณศุภจี สุธรรมพันธ์เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นการเลือกบุคคลที่มีความสามารถสูงจากภายนอกวงการการเมือง ซึ่งสะท้อนถึงการปรับตัวของรัฐบาล ที่ต้องการนำคนที่มีประสบการณ์ในโลกธุรกิจ และการบริหารมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ และการค้าของประเทศ แม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องระยะเวลา แต่เราก็หวังว่าคุณศุภจีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะสามารถทำหน้าที่ให้สำเร็จลุล่วงได้ดี เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนชาวไทย